ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิถีจอมมารแกรี่เนวิลชูลาสมุสฮอยลุนมีแววเป็นแบบเออร์ลิงฮาแลนด์ แกรี่เนวิลระบุราสมุสฮอยลุนเหมือนกำลังอยู่ในขั้นตอนที่จะเป็นนักเตะแบบเดียวกับเออร์ลิงฮาแลนด์ได้แต่ตำหนิเกมรุกโดยรวมของแมนยูไนเต็ดที่ไม่เฉียบคมมากเท่าไหร่เช่นกัน ก่อนหน้านี้ฮอยลุนทำประตูในลีกให้กับแมนยูไนเต็ดไม่ได้อย่างยาวนานจนทำให้เขาเจอกับความกดดันอย่างหนักแต่ช่วงนี้แข้งทีมชาติเดนมาร์กกำลังฟอร์มฮอตสุดขีดจนกลายเป็นว่ายิงในลีกได้หกเกมรวดแล้วแถมยังเป็นการทำได้ถึงเจ็ดประตูอีกต่างหากฮอยลุนดูเหมือนอยู่ในขั้นตอนที่จะกลายเป็นนักเตะแบบฮาแลนด์ได้เขามีทั้งพละกำลังที่ยอดเยี่ยมความแข็งแกร่งที่ดีและการวิ่งที่ดุดัน ผมชอบสิ่งแบบนั้นในกองหน้าตัวเป้ารายนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เสมอเนวิลระบุ อย่างไรก็ตามอดีตดาวเตะชาวอังกฤษก็ตำหนิเกมรุกโดยรวมของแมนยูไนเต็ดเช่นกันที่ขาดความเฉียบคมจนทำให้ต้องลุ้นเหนื่อยกว่าที่จะได้สามแต้มมันควรจะเป็นเกมที่ง่ายๆเมื่อพิจารณาถึงช่วงสิบนาทีแรกของเกม แต่เราทำให้มันยากไปเองเพราะเราทำประตูจากโอกาสที่มีไม่ได้เรามีโอกาสสวยๆจากทั้งจังหวะของการ์นาโชและแรชฟอร์ดแล้วจากนั้นเราก็ถอยไปตั้งรับลึกจนทำให้พวกเขากลับมาสู่เกมได้ บางทีการที่พวกเขานำห่างสองลูกในช่วงสิบนาทีแรกอาจจะทำให้บรรดานักเตะรู้สึกตายใจเกินไปคุณจะเห็นได้เลยว่านักเตะบางคนเล่นแบบดุดันน้อยกว่าเดิมนิดหน่อยซึ่งคุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้เวลาเจอกับทีมอย่างลูตันที่กำลังอยู่ในช่วงเล่นแบบมีกำลังใจที่ดีคุณต้องมีสมาธิในการเล่นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแต่เรากลับเสียสมาธิไปหลังจากผ่านช่วงสิบนาทีแรกไปแล้ว ฟลุกใช่ไหมราสมุสฮอยลุนเฉลยจังหวะซัดเม็ดซองให้แมนยูคว่ำลูตันฮอยลุนได้รับเครดิตให้เป็นคนทำประตูที่สองในเกมที่เคนนิเวิร์ธโรดแม้ว่าการ์นาโชจะง้างยิงจากเส้นสิบแปดหลาแต่บอลไม่น่าจะเข้ากรอบและพุ่งไปโดนหน้าอกดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กเปลี่ยนทิศเข้าประตูจนทำให้สื่อสอบถามสตาร์เดนิสหลังเกมว่าตั้งใจหรือว่าฟลุกที่ได้ชื่อว่ายิงสองตุงในเกมนี้ ผมตั้งใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบิดตัวผมประหลาดใจมากและมันเป็นประตูที่ดีหัวหอกร่างยักษ์ยืนยัน ผมพยายามใช้ทักษะนี้ในการซ้อมตอนที่เราเล่นลูกยาวตอนนี้ผมมีความมั่นใจมากดังนั้นบอลจึงสัมผัสตาข่าย เราเริ่มเกมได้ดีเราได้สองประตูอย่างรวดเร็วเราผ่อนเกมลงไปและพวกเขาได้ประตูคืนเรารู้ว่าสกอร์สองต่อหนึ่งต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขาเป็นผลลัพธ์ที่อันตรายเราสร้างโอกาสได้มากขึ้นในครึ่งหลังแต่เราทำประตูเพิ่มไม่ได้ เรารู้ว่าเกมเยือนในพรีเมียร์ลีกมีความกดดันทุกนัด เราจัดการได้ดี เราคือแมนยูไนเต็ด สำหรับประตูแรกที่เกิดขึ้นตั้งแต่วินาทีที่ สามสิบเจ็ด กองหน้าเรดเดวิลเอ่ยว่า ผมคิดว่าจะต้องมีบางอย่างเกิดขึ้น ผมวิ่งเต็มสปีดและยิงประตูได้ ผมไม่แน่ใจเท่าไรหลังได้สัมผัสบอล แต่สุดท้ายมันเป็นประตูที่ดี ผมไม่เคยสงสัยตัวเอง แต่แน่นอนว่าช่วงที่คุณยิงประตูไม่ได้อยู่นาน มันอาจทำให้คุณจิตตกเล็กน้อย ผมรู้ว่าเวลาของผมจะมาถึง ผมได้เรียนรู้จากเพื่อนร่วมทีม และรู้ว่าควรอยู่ในตำแหน่งไหนของสนาม ผมพยายามทำอย่างดีที่สุด มันเป็นสามแต้มสำคัญ ผมต้องการยิงประตูเสมอ แต่ผมพร้อมต่อสู้ด้วย เรามีนักเตะระดับคุณภาพ ผมได้เล่นอยู่กับหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ผมหวังว่าเราจะดีกว่านี้ได้อีก มันสำคัญมากในวันนี้ เราขยับทำแต้มไล่ตามวิลล่าและสเปอร์ได้ใกล้ชิดมากขึ้น เราต้องการคว้าอันดับฟุตบอลแชมเปี้ยนลีก และเรายังอยู่ในถ้วย เอฟ เอ คัพ เราต้องการได้แชมป์ ทางนี้นอกจากจะเป็นนักเตะในพรีเมียร์ลีกอายุน้อยที่สุดที่ยิงได้ หก เกมติดต่อกันแล้ว ฮอยลุนยังสร้างผลงานเช็คบิลในเกมลีกนัดเดียวกันให้ผีแดงได้ สอง ประตูเป็นครั้งแรกอีกด้วย เอริค เทน ฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยสาเหตุที่เปลี่ยนกาเซมิโร่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ช่วงพักครึ่งแรกเพราะหวั่นนักเตะโดนใบแดง หลังจบเกมสกายสปอร์ตสอบถามสาเหตุที่ อี ที เอช เปลี่ยนตัวกาเซมิโร่และแม็กไกวร์ออกในช่วงพักครึ่ง ซึ่งกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ยืนยันว่าหวั่นนักเตะทั้งสองโดนไล่ออกเพราะทั้งคู่มีใบเหลืองติดตัว ผมเห็นปฏิกิริยาจากผู้ตัดสินและคิดว่ากาเซมิโร่และแม็กไกวร์อาจจะโดนไล่ออกในการทำฟาวล์ครั้งต่อไป เทน ฮากระบุพวกเรามีตัวทดแทนที่ดีทั้งสกอตต์แม็กโทมิเนและจอห์นนี่อีแวนส์ไม่อยากเสี่ยง ผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง นอกจากนั้นเทนฮากยังกล่าวถึงเส้นทางลุ้นท็อปโฟร์หรือพื้นที่แชมเปี้ยนลีก โดยตอนนี้ตามหลังแอสตันวิลล่าเหลือ ห้า คะแนน ผมคิดว่าพวกเรากลับมาสู่การแข่งขันและกำลังสร้างโมเมนตัมให้กับตัวเอง พวกเราต้องไล่กดดันต่อไปทุกๆเกมเหมือนนัดชิงชนะเลิศกับการไล่ตามพวกเขา โดนจัดหนักทั้งที่เก็บชัย สิ่งที่อยากบอกหลังแมนยูชนะลูตันแบบกระเสือกกระสน ขอขอบคุณบทความจากบอบู แมนยูไนเต็ดกระซวกชัยในพรีเมียร์ลีก สี่ เกมติดต่อกันแล้วนะครับ แต่เห็นการกระเสือกกระสนเอาตัวรอดกลับออกมาจากบ้านของทีมท้ายตารางอย่างลูตันทาวน์แล้วอยากจะบอกว่า หนึ่ง ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเกมที่นั่งกระดิกนิ้วตีนดูแบบสบายๆ หลังนำห่าง สองต่อศูนย์ อย่างรวดเร็วเพียงแค่ เจ็ด นาทีเท่านั้น แต่นี่แหละปีศาจแดงจากการทำงานของเอริค เทน ฮากคือพร้อมจะป้อแป้และปั่นป่วนตลอดเวลา รักษามาตรฐานที่ดีของตัวเองในเกมเอาไว้ไม่ได้ หลังจากถูกเจ้าถิ่นตีไข่แตกไล่มาเป็น สองต่อหนึ่ง ก็ออกอาการน่าเป็นห่วงเมื่อโดนบุกกระหน่ำจนจวนไปเจียนมาจะเดทหาหลายรอบ บุญรักษาที่ลูตันคือทีมระดับหนีตายที่คุณภาพเกมรุกไม่สูงส่งอะไรมากมาย มิเช่นนั้นคงบรรลัยไปเรียบร้อย สอง สาเหตุที่เกมของแมนเต็ดเป็นรองคือรูปแบบการเล่นของพวกเขา เวลาถูกคู่แข่งบดบี้เข้าหาอย่างรวดเร็วก็ออกลูกสเปะสปะ ต่อบอลกันได้ไม่เกิน สี่ถึงห้า จังหวะก็เสียบอลง่ายๆ ไม่มีรูปทรง นอกจากหาจังหวะสวนกลับด้วยการวางยาวให้ผู้เล่นในแผนกกองหน้าแบบตามมีตามเกิด แดนกลางเบรกเกมคู่ต่อสู้ไม่ค่อยอยู่อีกเช่นเคย เพราะการมีกาเซมิโร่เป็นตัวรับอยู่หน้าแผงหลังคนเดียว มันเกินกำลัง บอลของลูตันเดินทางจากแดนตัวเองมาถึงพื้นที่อันตรายได้เร็วมาก นอกจากนี้เอริค เทน ฮากยังวางแผนให้ลูกทีมเล่นเกมรับกันมากเกินไป ทั้งๆที่คุณภาพและชาติตระกูลของผู้เล่นเหนือกว่าคู่แข่งไร้ศักดินาอย่างเดอะแฮตเตอร์ แทนที่จะครองบอลทำเกมแล้วเดินหน้าเข้าโจมตีแบบมีความมั่นใจ กลับถอยมาพิงเชือกเพื่อหาจังหวะสวนกลับกับทีมน้องใหม่ท้ายตารางซะอย่างนั้น สาม ยังดีที่หลังรักษาสกอร์นำจนจบครึ่งแรก กุนซือปีศาจแดงสามารถแก้เกมและเปลี่ยนตัวได้อย่างเหมาะสมขึ้นในครึ่งหลัง เมื่อกาเซมิโร่ผู้เชื่องช้าและติดใบเหลืองถูกถอดออกกลางขยับคอบบี้ไมนูลงมารับต่ำ เช่นเดียวกับบรูโน่ แฟร์นันด์ที่ถอยลงมาช่วยดึงจังหวะทำให้เกมมีความนิ่งมากขึ้นและครองบอลได้มากขึ้นจนไม่ได้ถูกบุกจนแทบโงหัวไม่ขึ้นเหมือนครึ่งแรกแถมยังหาจังหวะตอบโต้แบบเจ็บๆได้เป็นระยะ สี่ ครึ่งหลังแมนเต็ดควรทำได้อย่างน้อยๆที่สุดคือหนึ่งประตูนะครับขอโทษไอ้ขี้ยั่วกัปตันทีมมีโอกาสหนึ่งๆถึงสองครั้งพลาดหมด ลาสมุทฮอยลุนก็เกือบจะทะลวงตาข่ายได้เช่นเดียวกับอเลฮันโด การ์นาโชที่ตายตอนจบเป็นประจำจนหน้าหงุดหงิดหัวแม่มือและหัวแม่เท้าอย่างจงหนัก ปีศาจแดงยังคงใช้โอกาสอย่างสุรุ่ยสุร่ายและปราศจากความเฉียบคมในจังหวะเผด็จศึก คิดง่ายๆหากพวกเขามีความเยือกเย็นและความเด็ดขาดมากกว่านี้สักนิดสกอร์จะเปลี่ยนเป็นสามต่อหนึ่งโดยไม่ต้องกระเสือกกระสนและดิ้นรนเอาตัวรอดในรูปแบบของความหวุดหวิดแบบนี้ ห้า มันเป็นอีกครั้งและอีกครั้งที่แมนเต็ดเอาชนะคู่แข่งได้แบบไม่น่าประทับใจในรูปทรงสักเท่าไหร่ มองโลกในแง่ดีอย่างน้อยก็ยังอุตส่าห์มีชัยเหนือเจ้าของสนามที่เคยยันเสมอจ่าฝูงผู้น่าเกรงขามอย่างลิเวอร์พูลได้สำเร็จมาแล้ว ในเมื่อมองอีกมุมมันก็น่าละเหี่ยใจอยู่เหมือนกัน เพราะคู่แข่งของพวกมึงคือลูตันทาวน์ทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาพร้อมคุณภาพผู้เล่นในระดับแชมเปี้ยนชิพนะโว้ย แต่มึงกลับเล่นเกมรับและต้องอาศัยเกมรับในการเอาตัวรอดจากทีมระดับนี้ Motherfucker เอริค เทน ฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่าตอนนี้ยังไม่ทราบอาการที่แน่ชัดของลุค ชอว์ซึ่งมีปัญหาบาดเจ็บจากนัดล่าสุด แต่นัดล่าสุดชอมีปัญหาบาดเจ็บในครึ่งแรกและต้องถูกถอดออกจากสนามตอนที่เกมดำเนินมาถึงช่วงทดเวลา ผมไม่สามารถพูดถึงเรื่องนี้ได้เทนฮากเผยกับ บี บี ซี เมื่อถูกถามเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษ พวกเราต้องรอจนถึงวันจันทร์เป็นอย่างน้อยเพื่อรอข้อมูลว่าอาการของนักเตะเป็นเช่นไร แต่ชัดเจนว่ามันดูไม่ดีเท่าไหร่เมื่อคุณถูกเปลี่ยนตัวในลักษณะนั้น ถือเป็นข่าวร้ายของชอและปีศาจแดงเพราะฤดูกาลนี้แบ็กวัย ยี่สิบแปด ปีมีปัญหาบาดเจ็บเล่นงานต่อเนื่องทำให้ลงสนามเพียง สิบสี่ เกมเท่านั้น สำหรับนัดต่อไปแมนเต็ดจะเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดรับมือฟูแล่มวันเสาร์หน้า ราสมุส ฮอยลุนกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมพยายามต่อเนื่องเพื่อติดพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้หลังบุกชนะลูตันทาวน์ได้ในนัดล่าสุดฮอยลุนที่ยิงสองประตูตั้งแต่เจ็ดนาทีแรกเปิดใจหลังเกมว่าการเริ่มต้นดีเลยสองประตูที่ดีและได้เร็วจากนั้นเรา drop ลงเล็กน้อยและพวกเขาทวงคืนมาได้หนึ่งประตู เรารู้ว่าด้วยแฟนบอลเหล่านี้สกอร์สองต่อหนึ่งเป็นผลการแข่งขันที่อันตรายเราสร้างโอกาสได้มากมายในครึ่งหลังเพียงแต่ว่ายิงไม่ได้ ชัยชนะนัดนี้ทำให้แมนเต็ดชนะห้านัดติดในทุกรายการและเป็นการชนะในลีกสี่นัดติดเก็บเพิ่มเป็นสี่สิบสี่คะแนนตามพื้นที่ท็อปโฟร์ห้าคะแนนชัยชนะสำคัญมากในวันนี้เราขยับเข้าใกล้วิลล่าและสเปอร์เราต้องพยายามต่อไปเพื่อพื้นที่แชมเปี้ยนลีกและเรายังอยู่ในการแข่งขัน เอฟ เอ คัพที่เราต้องการคว้าแชมป์ให้ได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ